เห็ดอันนี้บานแล้วนะคะส่งกลิ่นฉุนมากๆเลยค่ะนี่บานแล้วก็ล้มด้วย ล้มแล้วนะคะแต่ก็แปลกนะยังมีแมลงมาอ่า ยังมีแมลงมากินเนาะ นะนี่ค่ะแมลงนะคะนี่เต็มเลยอ่ะ เนี่ย แมลงมากินอยู่นะคะทุกคน นะว่ากินไม่ได้ก็ยังมีแมลงมากินอยู่นะคะเนี่ย เต็มเลยอ่ะ เนาะ แมลงยังกินได้เลยอ่ะเนาะ แต่มันฉุนมากค่ะ ไม่น่ากินเลยอ่ะทุกคนเนี่ย นะคะเนี่ยแมลงยังมากินอยู่เลยโอ้โหโอ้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 นั่นนั่นนั่นไต่เต็มเลย เนี่ย แมลงอะไรก็ไม่รู้มากินเนี่ยทุกคน ดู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  นะนู่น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  เนาะ ยังมีแมลงมากินเลยอ่ะทุกคนดูเลย นะว่ากินไม่ได้เนาะดู กินไปจนแบบว่าจะหมดแล้วอ่ะ กินก้านกินก้านเขาหรือเปล่าดูดูดูแมลงอะไรก็ไม่รู้เนี่ยทุกคนดู เต็มเลยอ่ะ นะ นู่นนู่นนู่นดูดู นะ เนี่ย โอ้แมงอะไรเนาะ อ่ะเอาเอาทำอะไรกันเอาเอาเอา เอา เอาแล้วไง เฮ้ยเอาแล้วไง ได้กินด้วยแล้วก็ นะป๊าด เนี่ยธรรมชาติของเขาเนาะดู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  ดู ดู มากินเห็ดด้วย ดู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  แมงอะไรเนี่ยนี่แมงอะไรก็ไม่รู้เนี่ยทุกคนดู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  นะ ขี่กันเฉยเลย อ๋อเอาเอา อีกตัวนึงก็จะกินอีกตัวนึงก็จะขี่เอาเอา เอาเข้าไปดู นะจ๊ะ แมงอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน เนาะนี่ดูเห็ดนะตอนนี้โอ้กลิ่นกลิ่นฉุนมากแบบฉุนจนปวดหัวเลยค่ะทุกคน นะคะ เอามีมดด้วยนะเหมือนมดเลยอ่ะเออมดก็ยังมากินเลยอ่ะทุกคนดู นะ ดูอ่ะ ดูดูดูโอ้เยอะมาก เออแสดงว่าก้านเขาอาจจะกินได้ก็ได้เนาะ แต่ชายใยเขานี่อาจจะส่งกลิ่นแบบ ฉุนมากแต่ก้านกินได้อย่างนี้หรือเปล่านะคะทุกคน บางคนเขาก็บอกว่ากินได้นะแต่เราก็ไม่กล้ากินหรอกทุกคนนะคะ เราจะดู เนี่ยดูก้านข้างล่างดิ แมลงกินจนหมดแล้วอะเหลือแต่ข้างบนเนี่ยนะคะทุกคน เหลือแต่ข้างบนเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ข้างล่างนี่หมดแล้วเนี่ย เนาะเหลือแต่ข้างบนนี่แถวๆเนี้ยก้านอะนะ <laughs> มาเจอเพื่อนขี่กันเฉยเลยว้าย สุดยอดจริง นะ